สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐกร บุตรโท วันนี้ผมจะมาทำการบวกจำนวนคละที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับ โจทย์ของผมคือหกเศษสามส่วนสี่บวกกับหนึ่ง เศษห้าส่วนสิบหกนะครับ เราก็ทำตัวจำนวนคละนี้ให้เป็นเศษเกินก่อนโดยเอาสี่ไปคูณหกเท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสามเท่ากับยี่สิบเจ็ดก็ได้เท่ากับเศษยี่สิบเจ็ดส่วนสี่แล้วเราก็มาทำ ส่วนสิบหกต่อนะครับ เราเอาสิบหกไปคูณหนึ่งแล้วก็เอาสิบหกนั้น ไปบวกกับห้าเท่ากับยี่สิบหกนะครับ แล้วเราก็คิดว่า สี่คูณอะไรได้สิบหกก็คือสี่คูณสี่นะครับ และเรา ด้านล่างคูณอะไร ด้านบนก็ต้องคูณอย่างนั้นนะครับ แล้วเราก็คิดได้ว่ายี่สิบเจ็ดคูณสี่เท่ากับหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยแปดบวกกับ เศษยี่สิบเอ็ดส่วนสิบหกก็เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าส่วนสิบหกนะครับ และเราก็มาทำเป็นจำนวนคละ เท่ากับแปดเศษห้าส่วนสิบหกตอบเป็นแปดเศษห้าส่วนสิบหกนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุทธิพลแสงสีจันทร์ วันนี้ผมจะมาแสดงวิธีทำการบวกจำนวนคละที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน โจทย์คือ สิบเอ็ด เศษสิบเก้าส่วนยี่สิบบวกสิบห้าเศษสามส่วนสี่ ทำคละให้เป็นเกิน นำยี่สิบคูณสิบเอ็ดและบวกสิบเก้าได้สองร้อยสามสิบเก้า และ สี่คูณสิบห้าบวกสามได้สิบสาม ทำส่วนให้เท่ากัน ข้างล่างคูณอะไรข้างบนก็คูณตามนั้น ได้สามร้อยสิบห้า นำมาบวกกันได้ห้าร้อยห้าสิบสี่ ทำให้เป็นจำนวนคละได้ยี่สิบเจ็ดเศษสิบสี่ส่วนยี่สิบทำให้เป็นต่ำนำไปหารสองได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด เศษเจ็ดส่วนสิบ ตอบได้ห้าร้อยห้าสิบห้า ห้าร้อยห้าสิบสี่ ส่วนยี่สิบหรือยี่สิบเจ็ดเศษ เจ็ดส่วนสิบขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธันวาสุภบุญ ชื่อเล่นชื่อแบงค์ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่อง การบวกจำนวนคละที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน สามเศษหนึ่งส่วนสิบแปดบวกสองเศษแปดส่วนเก้า นำมาทำเป็นเศษเกิน สิบแปดคูณสามบวกหนึ่งเท่ากับห้าสิบห้าส่วนสิบแปด บวกกับ เก้าคูณสองบวกแปดเท่ากับยี่สิบหกส่วนเก้า แล้วนำเก้าไปคูณสอง ข้างบนข้างล่าง
เพื่ออะไรเก้าคูณสองเพื่ออะไร
เพื่อ ให้ตัวส่วนเท่ากัน
อืม
ข้างล่างคูณอันไหนข้างบนก็ต้องคูณอันนั้น พอคูณได้ ก็มาตอบตรงนี้ห้าสิบห้า ส่วนสิบแปดบวก ห้าสิบสองส่วนสิบแปดเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ด เศษหนึ่งร้อยเจ็ด ส่วนสิบแปดหรือ ห้าเศษสิบเจ็ดส่วนสิบแปด ตอบเป็นจำนวนคะหรือเศษส่วนอย่างต่ำ หนึ่งร้อยเจ็ดส่วนสิบแปดหรือ ห้าเศษสิบเจ็ด ส่วนสิบแปด
มีข้อแนะนำนะครับ เครื่องหมายบวกพยายามให้อยู่ตรงกลางตรงนี้เนาะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันมันสูงเนาะ
ครับ
เครื่องหมายบวกพยายามอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
เนี่ยนี่ด้วยเนาะเนี่ย นะโอเคนะครับคำตอบก็ถือว่าโอเค ครับครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณชา เทพสิงหา วันนี้หนูจะมาแสดงวิธีทำเรื่องการบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน สิบหกเศษหนึ่งส่วนแปดทำไปเป็นเศษเกิน เอาสิบหกเอ้ยเอาแปดคูณสิบหกแล้วเอาไปบวกหนึ่งได้เศษหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าส่วนแปด สองเศษสามส่วนสี่ทำไปเป็นเศษเกิน เอาสี่ไปคูณสองแล้วบวกสามได้เศษสิบเอ็ดส่วนสี่ ทำส่วนสี่ให้กลายเป็นส่วนแปด เอาสี่ไปคูณสองได้ส่วนแปดข้างล่างคูณอะไรข้างบนคูณอันนั้น ได้เศษหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าส่วนแปดบวก เศษยี่สิบสองส่วนแปดเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดส่วนแปด ทำเป็นจำนวนคะได้สิบแปดเศษเจ็ดส่วนแปด ตอบ สิบแปดเศษเจ็ดส่วนแปดค่ะ ขอบคุณค่ะ
เยี่ยม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทิวากรจันทวนวันนี้ผมจะมาแก้โจทย์ปัญหาการบวกจำนวนคะที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน โจทย์ของผมคือ ห้า เศษสองส่วนห้า บวกกับ หนึ่งเศษเก้าส่วนสิบ เอาห้าไปคูณห้า บวกกับสองเท่ากับยี่สิบเจ็ด ส่วนห้า บวกกับ หนึ่งเอาสิบไปคูณหนึ่งบวกเก้า ได้เศษสิบเก้าส่วนสิบ ทำส่วนให้เท่ากัน ห้าคูณสองเท่ากับสิบ เอายี่สิบข้างล่างคูณอันไหนข้างบนคูณอันนั้น ห้าเอายี่สิบเจ็ดคูณสองเท่ากับห้าสิบสี่ และเอาห้าสิบสี่ไปบวกกับสิบเก้า ได้ เจ็ดสิบสาม ส่วนสิบหรือ สิบ เจ็ด เศษสามส่วนสิบ ตอบ เจ็ดสิบสาม ส่วนสิบหรือ เจ็ดเศษสามส่วนสิบ นะคะ
อืมโอเค
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจันทการสุทธิภา วันนี้หนูจะมาอธิบาย การทำจำนวนคละที่ส่วนไม่เท่ากัน เก้าเศษห้าส่วนสิบหกบวก สิบเอ็ดเศษสามส่วนสี่ เอาสิบหกไปคูณเก้าบวกห้าเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ส่วนสิบหก เอาสี่ไปคูณสิบเอ็ดบวกสามเท่ากับสี่สิบเจ็ด ส่วนสี่ ทำสี่ให้เท่ากับสิบหก เอาสี่ไปคูณสี่ ข้างล่างคูณอะไรข้างบนคูณอันนั้น เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบแปด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบวกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดส่วนสิบหกเท่ากับสามร้อยสามสิบเจ็ดส่วนสิบหก นำไป ทำเป็นจำนวนคละได้ ยี่สิบเอ็ด ส่วนสิบหกเศษสิบหก เศษหนึ่งส่วนสิบหก
อืม นะ ยี่สิบเอ็ดเศษหนึ่งส่วนสิบหกนะเออจำให้ดี โอเค
สวัสดีครับผม ผมชื่อเด็กชายพี พีชุติยศักดิ์จันตายอดวัน วันนี้ผมจะมาแสดงวิธีการการหาคำคำตอบการ การบวกจำนวนค่าที่ ที่ตัวส่วนไม่เท่ากันโจทย์โจทย์ก็คือยี่ยี่สิบเศษเศษหนึ่งส่วนสามบวกบวกกับสิบเศษเศษสี่ส่วนเก้าทำ ทำเป็นเศษเกินก็คือสามคูณคูณยี่สิบบวกบวกหนึ่งได้ ได้หกสิบเอ็ดส่วนสาม เอาเก้ามาคูณสิบแล้วก็เอาแล้วก็เอามาบวกสี่ได้ เก้า ได้เก้าสิบสี่ส่วนเก้า ขั้นตอนต่อไปทำทำส่วนให้เท่ากันสามสามคูณอะไรได้เก้าคูณสามข้างข้างล่างคูณอะไรข้างข้างบนก็ต้องคูณอันนั้น ได้หนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบสามส่วนส่วนเก้าบวก บวกกับเก้าสิบสี่ส่วน ส่วนเก้าเท่าเท่ากับสอง สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดส่วนส่วนเก้าหรือทำทำเป็นจำจำนวนคละได้ค่ะ สามสิบเศษเจ็ดส่วนเก้า ขอบ ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรพิชาจุมเขียว วันนี้หนูก็จะมาแสดงวิธีทำการบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน โจทย์ก็คือแปดเศษสามส่วนหกบวกหนึ่งเศษห้าส่วนสิบแปด หกคูณแปดบวกอีกสามได้ห้าสิบเอ็ดส่วนหก สิบแปด คูณหนึ่งบวกอีกห้าได้ยี่สิบสามส่วนสิบแปดนำหกมาคูณอีกสามเพื่อให้ส่วนได้สิบแปดด้านล่างคูณอันไหนด้านบนคูณอันนั้นได้หนึ่งร้อยห้าสิบสามส่วนสิบแปดบวกเศษยี่สิบสามส่วนสิบแปดเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ส่วนสิบแปด นำมาเป็นจำนวนคะ ได้เก้า เศษสิบสี่ส่วนสิบแปดนำมาหารสอง ได้เก้าเศษเจ็ดส่วนเก้าค่ะ
หารสองเพื่ออะไร
หารสองเพื่อทำเป็นจำนวนเศษส่วนอย่างต่ำ ขอบคุณค่ะ